เขาบอกประกาศให้โฆษณาขายอะไร เออขายที่ดินดีแม่อะไรแม่โอบเหรอ หอมอมเหรอ
สร้างบุญไว้
หอมอมยี่สิบไร่ยี่สิบบาทนะแม่เนาะ
บุญช่วย อำนวยโชค
แม่เอาสตังค์ใส่ตู้ยังแม่
ทั้งทางโลกทางธรรม
เออเดี๋ยวจะเอาแต่โฉนดไปสตังค์ไม่ใส่ตู้ให้ผมก็ขายผมเท่านั้นเลยลองทานทุกใจ
คำสั่งสอน ได้รับยศ
สาธ
สรรุเสริญเจริญพร
เอาปิดทองอยู่ฝั่งนู่นเด้อครับแม่
สุขท้าวรบุญกุศลดลบันดาลขอความนอบน้อม
แต่ก่อนไปบูชากระเบื้องก่อนวะเนี่ย อันนี้ทางศรัทธาเหมือนกันเด
จงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล่าวขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ
้ เอาถ่ายรูปทางใสใบใหญ่ต้องเอาสตังค์หยอดไปในไซนะไม่ท่านถ่ายรูปไม่ติดนะจะบอกให้
ในอาวาสแห่งนี้ตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา
เออเอาสตังค์ใส่เข้าไปในไซก่อนถึงจะถ่ายรูปติดผมจะบอกให้นะไซที่ใบใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนานะคุณโยมนะ วันนี้โยมวันนี้เราตั้งจิตมาแต่ไกล
ถ้าเออถ่ายเลยจ้ะคุณพี่จ๋า
เราตั้งใจมาจากบ้านแล้วคุณโยมอย่าลืมนะจ๊ะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
แหมหยอกเล่นเล่นได้สตังค์เข้าใส่จริงๆเราก็น่าจะหยอดไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
เราค่อยไปปิดทองในพระอุโบสถนะคุณโยมนะ
ใครนะ อ๋อ
โยมบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จโยมไหว้พระขอพรด้านล่าง
เอออันนี้เขาชื่อหยอดตุ๊กตานะครับ
ตามที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้ให้เรียบร้อยนะโยมนะ
หนึ่งใบหกล้าน นะ
จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยโยมจุดธูปไหว้พระขอพรให้ได้เป็นสิริมงคล
มีผู้ใจดีเออมีเศรษฐีใจดีนะครับนะ
และโยมค่อยปักโพเงินโพทองนะโยมนะโพเงินเปรียบเสมือนเราบูชาพระคุณแม่โพทองเปรียบเสมือนบูชาพระคุณพ่อ
เก็บลอตเตอรี่ได้หนึ่งใบ นะแล้วเอามาให้โฆษกประกาศหาเจ้าของ ใครทำลอตเตอรี่นะครับตกนะครับมาขอรับเลยเด้อ
วันนี้เรามีโอกาสเราตั้งจิตมาแต่ไกล ตั้งใจมาจากบ้านจะให้รถไฟขบวนนี้ต้องตกหล่นระหว่างทางนะโยมนะ
นะเขาบอกว่า แค่หกล้านเนี่ยเขาไม่เอาล็อกเพราะตอนนี้เขาสองคนผัวเมียที่เอาลอตเตอรี่มา
โยมเก็บแผ่นทองขึ้นไปในโบสถ์นะโยมนะกับสมุดดินสอ
ได้เอามาส่งให้ เขาบอกว่าเขามีนะครับนะระดับห้าหกสิบล้านแล้ว
เข็มด้ายที่เราได้เตรียมไว้ให้ไปหย่อนใจกลางพระอุโบสถ
หกล้านเนี่ยเขาไม่เอาหรอก
เราตั้งจิตอธิษฐานดีๆดีๆคุณโยม
เขาเอามาให้โฆษกประกาศหาเจ้าของ
อ่าแล้วก็หย่อนในพระอุโบสถแล้วก็ปิดลูก
นะ เออใครทำหล่นไว้มาขอรับที่ผมได้เลย
นิมิตลูกแรกด้านบนพระอุโบสถ ได้เลยนะโยมนะแต่อย่าลืมนะโยมนะขึ้นไปแล้ว
ไม่ต้องบอกหมายเลขทั้งหกตัวหรอก
โยมหยิบผ้าไตร
บอกเฉพาะหมายเลขที่ท่านซื้อนะครับสองตัวหลังนะ
จากพ่อนาคหรือคณะกรรมการเตรียมให้โยมได้
มาขอรับจากผมได้เลย
ทำบุญบูชาผ้าไตรอุปสมบทหมู่
นะครับ
ในงาน
โอ้โชคดีแท้เนาะซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับนะแต่ก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ถือเลย
ปิดทองฝังลูกนิมิตแห่งนี้โยมเรียนเชิญเจริญพรจ้า ญาติโยมที่เดินทางมาจากทางใกล้ทางไกล
ลอตเตอรี่มาหล่นหายซะก่อน
วันนี้ก็มากันเยอะวันนี้เห็นแล้วชื่นใจคุณโยมพลังบุญพลังศรัทธา
นะมาติดต่อขอรับเลยครับ บอกไม่ได้ว่าเลขท้ายอะไร
เราได้มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันด้านนี้นะจ้า
นะเดี๋ยวคนไม่ใช่เจ้าของมาแอบอ้างเอา
ใครมีโอกาสได้มาต่อบุญต่อเบง
นะ
ฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลไว้
เพราะฉะนั้นนะครับต้องได้เจ้าของต้องคนที่ซื้อ
ในบวรพระพุทธศาสนานะคุณโยมนะเรียนเชิญเจริญพร
นะมานะครับนะบอกเลขท้ายสองตัวนะครับขอรับไป
วันนี้เรามีโอกาสนะโยมนะเรามีโอกาสอย่าลืมนะจ๊ะ
นะขนาดคุณแจมอเตอร์ไซค์ยังให้เขาคืนไปแล้วเนาะ
ฝากญาติโยมช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เราด้วย
ลอตเตอรี่หกล้านเนี่ยเราจะเอาทำไมผมไม่เอาหรอกหกล้านอ่ะ
เป็นกระบอกเสียงให้กับทางวัดด้วยโยมเป็นสะพานบุญในการบอกบุญบอกอานิสงส์ผ่านเฟซบุ๊กผ่านไลน์ผ่านยูทูบเบอร์ต่างๆเราเอาสื่อสาธารณะช่วยกันโยมช่วยกันขยับขยายช่วยกันบอกต่อบอกบุญเอาอานิสงส์ผลบุญให้เป็นกำไรเป็นพลังชีวิตในการดำเนินงานด้านนี้นะจ๊ะโยมนะญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว
นะผมได้แค่บุญที่ผมมาสนองงานรับใช้คนผมภูมิใจแล้ว ว่าไงครับคุณแม่จ๋า แม่ทำบุญครบ ทั้งหมดหรือยังแม่ ของครบแล้วบอก เออ ดีแล้วแม่สาธุ นะแม่ทำบุญกันคงจะมีแม่เด้อเกิดชาติหน้าแม่ก็สวยตลอดเลย
เรียนเชิญเจริญพรด้านนี้นะจ๊ะสู่สถานลานบุญลานธรรมคุณโยม
นะถ้าแม่ทำไม่ ครกนี่แหละเสริมสร้างหน้าแป้งสวยเป็นหยดหยดนะหนูนะ
ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านนะโยมด้านนี้นะจ๊ะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะโยมนะเรียนเชิญเจริญพร
นะ เอาเสร็จแล้วไปทานข้าวกันเด้อ
พระอาจารย์จะประชาสัมพันธ์อยู่หน้าพระอุโบสถเมื่อญาติโยมเดินทางมาถึงแล้วโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องเดินทางมาถึงแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนให้เรียบร้อย
นะพี่น้องที่ทำบุญแล้วไปทานข้าวกันพระฉันเพลเสร็จแล้ว นะกับข้าวอร่อยอร่อยจ้า อ่าผ่านคุณลูกมาทำบุญต่อพระป่าลอยฟ้าเหรอ
ไหว้พระขอพรจะได้เป็นสิริมงคลแล้วเราค่อยมาปิปักโพเงินโพทอง
นะ เข้าโบสถ์เนอะตอนนี้ผมประชาสัมพันธ์บอกเลยนะว่า
แล้วเราค่อยอธิษฐานจิต
ให้ท่านใส่รองเท้าเข้าไปในบริเวณโบสถ์ได้
แล้วก็ปิดทองลูกที่หนึ่งกลางพระอุโบสถลงมาก็จะเป็นลูกที่สองนะโยมก็วน
นะก่อนท่านจะเข้าข้างในองค์อุโบสถให้ท่านถอด
ไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกานะคุณโยมนะวันนี้เราตั้งจิต
นะ ถอดเฉพาะเข้าไปติดลูกเอกแค่นั้น
มาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านแล้วคุณโยม
นะออกมาจากลูกเอกท่านก็ใส่รองเท้าแล้วก็เดิน
พระอาจารย์ก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญบอกกล่าวมาเป็นพระโคสกะคอยชี้แนะแนวทางให้ญาติโยมได้เห็นว่า
นะปิดนะครับลูกนะครับนะประชิดรอบกำแพงแก้วอุโบสถให้ใส่รองเท้าเดินนะครับปิดนะ
จุดไหนสถานที่ไหนที่เราทำบุญแล้ว จุดไหนที่เราทำบางกันมาเออพระอาจารย์
เพราะอากาศร้อน นะพื้นมันร้อน
ทำยังไงเนาะวันนี้
นะเรียนบอกพวกเรานะครับให้รับทราบตามนี้
จะทำบุญ วันนี้ปิดทองแล้วเมื่อวานวันนี้ติดได้ไหมพระอาจารย์เลยบอกว่าทำได้ทุกวันยิ่งดีคุณโยม
นะ นะก็เห็นใจก็สงสารพวกเรา
การทำบุญก็เปรียบเสมือนการตักน้ำลงตุ่มโยม
นะที่ต้องเดินเท้าเปล่านะครับนะรอบโบสถ์นี่โอ
ถ้าเราตักวันละนิดวันละนิดวันละขันสองขัน
้ยสุดนะ สุดยอดเลย
เดี๋ยวน้ำก็เต็มตุ่มโยมการทำบุญก็เหมือนกับ
อันไหนจะร้อนแดดจากด้านบนอันไหนจะร้อนจากพื้น
เรามาร่วมกันสั่งสมบุญดังสุภาษิตที่ว่า
นะมันร้อนไปทุกอย่าง
สุขโข
อ่า
บุญยสะอุจจโยนะโยมนะ
ใครทำลอตเตอรี่นะตกหายนะครับมาขอรับที่ผมเด้อ
การสั่งสมบุญนี่ย่อมนำสุขมาให้ ความสุขคืออะไรล่ะโยม ความสุขก็คือเราทำแล้วเราสุขกายทำแล้วเราสบายใจ
นะมาขอรับที่ผมเลยนะครับ นะ นะทำบุญแล้วนะครับหาเงิน
เราไม่เดือดเนื้อร้อนใจ
นะทำบุญหายยังไม่กองไฟยังไม่พอ
เราไม่ไปได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร สุขก็อยู่ในชั้นนี่แหละทุกข์ก็อยู่กับชั้นนี่แหละ
นะหาเงินหกล้านตกหายอีก น่าเสียใจ เอาช่างถ่ายรูป
รวยก็อยู่กับชั้นนี่แหละจนก็อยู่กับชั้นนี่แหละแต่เราต้องรู้ว่าเรารวยอะไร
รูปโฆษกเมื่อกี้นี้ขยายออกมานะ นะจะออกมาตั้งโชว์หน่อยว่าหล่อขนาดไหน
หรือบางคนรวยบุญรวยทานรวยเงินรวยทองรวยสุขภาพอ่านี่เขาก็เป็นว่าเป็นมหาเศรษฐีบางคนจนอะไรโยมจนใจเพราะบางทีคิดไม่ออกมาวัดแล้วจะได้พบทางสว่างอ่าวันนี้เราก็มาโยมอ่าเราอย่าเป็นคนที่มืดอับนะโยมนะเรามาสร้างแสงสว่างอ่าให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับชีวิต
อ่าเลยโต๊ะ ไปรษณีย์เอาของมาส่งเหรอใครสั่งอะไรอ่ะ
พระอาจารย์ก็พูดธรรมะเป็นเล่นๆคลอคลอประคับประคองงานไปรอญาติโยมตอนนี้ญาติโยมก็หลั่งไหลมา
ล้างยังล้างยัง
กันไม่ขาดสายถือว่าเป็นโอกาสโยมเรามาต่อบุญต่อเบกต่อดวงชะตาบารมีนะจ๊ะวันนี้รวมกันแม่เออเดี๋ยวลงมาจากโบสถ์เดี๋ยวมารับพยันที่พระอาจารย์เลยนะ
หาลูกออกมายัง รอใครมาอีก
เดี๋ยวพระอาจารย์แจกพยันเออห้าคนนี้แจกสักสองผืนเนาะเออจะได้เก็บไว้แม่เออเห็นทำบุญกัน
มาแจกยัง อ๋ออาปากพูดไม่สวย
วันนี้มีโอกาสพระอาจารย์อยากให้ทุกคนได้ของดีเก็บติดบ้านติดรถติดตัวไว้
เอาเราแต่งให้มันปากมันถูกไปเลย
อธิษฐานปักโพเงินโพทองเลยนะจ๊ะปักโพทองคิดเหมือนคุณ
เขาบอกว่าไอ้พวกถ่ายคนนั้นเออ พูดพอดีก็ไม่พูด
พ่อพ่อของเราโพเงินเปรียบเสมือนคุณแม่ของเราโยม
อ้าวถ่ายใหม่ก็ใหม่โยมร้อนเว้ย
เรามาถวายบุญคุณค่าน้ำนมแก่บิดามารดาของเราอายุตีระฆังเลยจ้าโยมพ่อตีระฆังดังๆเลยนะระฆังหน้าโบสถ์ของหน้าโบสถ์เราลงมาแล้วอธิษฐานตีดังๆเลยจ้าชื่อเสียงจะได้โด่งดังก้องกังวานเหมือนกับระฆังที่เราได้เตรียมไว้ให้ญาติโยมได้ตีอธิษฐานตีแดงๆเลยพ่อ
อ่า จะได้เอารูปไปตั้งไว้หน้าหีบศพเรา นะ ใครจะถ่ายคู่ก็มาเด้อ ใครอยากจะถ่ายคู่มานะ ถ่ายตอนนี้ไม่พูดแล้วไม่อ้าปากพูดแล้ว
อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจดีๆเพราะว่าวันนี้เรามีโอกาส
นะกลัวมันไม่สวย
วันสุดท้องน้องสุดท้ายแล้วนะคุณโยมนะ วันนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี เสียงอีสานตอนเย็นนี้เจอกันนะโยมนะ เเพราะว่าเป็นวันสุดท้องน้องสุดท้ายแล้ว
โอเค
ปิดทองเสร็จตีค้องเลยนะจ๊ะ
ได้แล้วตอนนี้
ปิดทองเสร็จตีค้องเลยจ้า
ตัดออกมาเลยนะครับแล้วเอามาตั้งโชว์เนี่ยแถวๆนี้แหละ
เรียนเชิญเจริญพรอนุญาตให้ใส่รองเท้าไปได้นะจ๊ะเออแต่ขึ้นบนโบสถ์ให้ถอดนะ
เอามาตั้งโชว์แถวนี้ เผื่อมีคนใครก็อยากได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
เออแต่ลงมาก็ใส่รองเท้าเดินรอบโบสถ์ได้จ้ะแดดร้อนร้อนคุณแม่
เอาไปติดหน้าห้องน้ำห้องลูกค้าก็เอาไปติดได้
อนุญาตให้ใส่รองเท้าขึ้นไปได้จ้ะแต่เวลาเราขึ้นบันไดโบสถ์เราต้องถอดนะ
นะครับ ถ้าใครที่มาแล้วยังไม่ได้ทำบุญกันในวัดหน้าใส่หีบศพนะครับนะก็มาทำกันตอนนี้ได้เลย
เออแล้วเราค่อยลงมาเราค่อยใส่เดินรอบอุโบสถได้จ้ะเพราะว่าอุโบสถของเราเป็นกระเบื้อง
นะมาทำกันตอนนี้ได้เลย
อ่ามันค่อนข้างจะร้อนนะคุณโยมนะเออก็เลยพระอาจารย์ได้ให้เจ้าหน้าที่สำรวจแล้วว่าเออมันร้อนจริงๆก็เลยได้อนุญาตเออเวลาขึ้นโบสถ์ถอดรองเท้าแม่เอ
นะดึงสัญญาณมาทำไม นะพัดลมแอร์เหรอ เอาเถอะนะใส่ถุงแล้วเทเข้าด้านในในช่องนั่นเออในช่องนั้นนะเทเข้าช่องนี้
อ แม่ทำถูกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานอนุโมทนาจ้าแม่จ๋า
นะเทเข้าช่องในช่องเดินน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออวันนี้เรามีโอกาสได้มาต่อบุญต่อแม่งต่อดวงชะตาบารมีร่วมกันคุณโยม
เนี่ยช่องเดินน้ำคือช่องนี้
พระอาจารย์เห็นแล้วชื่นใจวันนี้คุณโยม
นะอย่าให้มันล้นล้นเด้อ
เขาเรียกว่านี่แหละการสั่งสมบุญกันเราญาติธรรมของเราวันนี้เห็นเมื่อเช้ามาโอ้โยมกรรมการเราก็มีไม่กี่คนวิ่งกันหัววิ่งหัวตำนะโยมสงสารกรรมการเนาะแต่กรรมการบอกว่าสบายมากันเยอะๆรับไหวว่าท่านเออแต่ทางไหนเนาะทางปิดทองทางพระประจำวัด
นะเติมเข้าไปให้มันพร้อมก็พอ นะเปิดแล้วก็ แอร์ก็จะเย็นฉ่ำ นะเพราะน้ำที่เราใส่ นะเสร็จแล้วนะครับนะบูชากันด้วยน้ำเครื่องมุงฟางหลังคาโบสถ์กัน
พระประจำวันหลับหรือยังจ๊ะ โอ้ ยตักบาตรร้อยแปดหลับแล
ต่อ้จากนั้นก็ไปตักบาตรพระประจำวัน้เกิด
ว โอ ยพระประจำวันขัดพระพุทธรูปเงาหรือเปล่าเนาะ
พระประจำวันเกิดของเรา
อ่า
นะครับนะเกิดวันจันทร์ก็ใส่วันจันทร์เกิดวันอังคารก็ใส่วันอังคาร
ขัดหรือยังขัดหรือยังหนอ เอออย่าลืมนะโยมนะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จโยมอย่าลืมจ้าถวายสังฆทานจ้าวันนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์
นะเกิดวันพุธใส่วันพุธเกิดวันเสาร์เอาวันพฤหัสใส่วันพฤหัส
รอรับสังฆทานอยู่นะจ้าหรือใครอยากจะเจิมกระหม่อมเออด้านโน้นก็มีนะเออสำหรับใครอยากได้วัตถุมงคล
นะเกิดวันศุกร์ก็ใส่วันศุกร์เกิดวันเสาร์ใส่วันเสาร์ นะแต่ถ้าอยากให้ดีใส่ทุกวันนั่นแหละดีมากเลยนะครับ
ติดต่อที่ตู้วัตถุมงคลได้เลยโยมกระเบื้องอู้เด็ดร้อนๆนี้เออน่าจะถวายกระเบื้องสักแผ่นสองแผ่นนะโยมนะเออจะได้มีที่มุงที่บังเออเวลาเราไปทำไร่ทำนาเออจะเหมือนเราเจอแดดร้อนๆเราไม่รู้หรอกโยมบั้นปลายชีวิตเราต้องเจออะไร
นะจะเป็นการนะครับช่วยเสริมเพิ่มกำลัง นะ กำลังวันนะครับนะช่วยเพิ่มเสริมกำลังวันนะครับนะให้กับเรา นะเจ้าของคนทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิด
แต่วันนี้ทางวัดได้จัดให้โยมหรือใครอยากจะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์โยมเอออยู่ด้านหน้าติดต่อได้เลยจ้า
ใครบ้างนะครับนะถ้ายังไม่ได้ทำบุญตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปด
มีโอกาสถวายพระไตรเลยจ้าด้านในโบสถ์ถวายพระไตรเลยนะจ๊ะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะประพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคลนะโยมนะ
นะเราก็มาทำบุญตักบาตรกันได้เนอะ นะตักบาตรพระอรหันต์ร้อยแปด นะที่หลังหาเลิกตามเด้อ
เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านนะโยมแล้ววันนี้มากันเยอะโยมอู้พระอาจารย์ถาม
แค่นั้นนะครับนะอะไรได้ๆก็รักษาความได้ก็แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
มาจากไหนนู้นโยมมาไกลมากเลยมาจากคอนบุรีบางท่านพระอาจารย์ถามมาจากไหนอู้มาจากบ้านพรสวรรค์ปา
นะมันร้อนนะเห็นใจ นะสงสารพวกเราทุกคนนะครับเพราะอากาศร้อน นะ
ไม่ใช่ธรรมดาโยมต้องเดินทางข้ามนู่นน่ะ
อากาศมันจะร้อนยังไงมันก็ไม่บั่นทอนจิตใจนะครับนะของมุกของพวกเรา
ข้ามทางมาอีกฝั่งหนึ่งโยมอยู่คนละฝั่งทางกับวัดโอ้เดินทางไกลไกลคุณโยม
นะที่ตั้งใจมาทำบุญกัน
กว่าจะมาถึงเนาะก็ต้องอนุโมทนานะโยมนะแต่ที่ขาดไม่ได้ขออนุโมทนากับทางผู้นำชุมชนเนาะ
นะแต่วันนี้ภูมิใจนะ นะพูดอะไรที่มามาเนี่ยเป็นสิบสิบวันแล้วนะชัยมงคลที่นี่
ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ที่ได้ให้ความร่วมมือและคณะกรรมการทุกๆคนโยม
แต่ ไม่เคยมีใครต่อพระป่าลอยฟ้าด้วยแบงค์พันเหมือนวัดชัยมงคลนะครับ
เห็นแล้วนี่เขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังเรามีพลังกลุ่มน้อยเราช่วยกันแบบเต็มใจ
นะเห็นวันนี้นะครับนะประทับใจที่สุดเลยนะครับ
วัดก็เป็นวัดของเราโยมนะ
นะประทับใจภูมิใจที่สุดเลยนะครับที่นี่นะครับ
ถ้าโยมไม่ช่วยกันตอนนี้โยมจะช่วยกันตอนไหนเนาะ เพราะว่าถ้าเรา
นะ
รุ่นเราอย่าให้อย่าให้จบที่รุ่นเรา
คนต่างชาติโอ้ยเพิ่งเห็นคนนี้น่ารักวันนี้เองเอาน้ำเย็นให้กิน
เออเราต้องสร้างไปเรื่อยๆ ลูกมาจะได้มีกำลังใจโอ้
มา นะตั้งห้าหกวันไม่น่ารักแล้วน่ารักวันเอาน้ำเย็นให้กินนี่แหละ
โบสถ์หลังนี้โบสถ์พ่อโบสถ์แม่ ร่วมกันอนุโมทนาร่วมกันสร้าง
นะขอบคุณมาก
นั่นเห็นไหมลูกหลานก็จะได้กล่าวเป็นตำนานเล่าขานสืบไปแต่ทางที่ดีถ้าลูกหลานรู้ประวัติความเป็นมาโบสถ์ของเราเนี่ยโยมเออจะได้มีกำลังใจเพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ โบราณสถาน ถือว่าได้มีการผุพัง
กินน้ำเย็นก็มีแรง
เราก็ได้ร่วมกันนะโยมนะร่วมกันบูรณะตรงนี้ขึ้นมา
นะค่อยมีเสียงนะครับนะออกมา
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
นะโฆษณาประชาสัมพันธ์
บูรณะ บูรณะขึ้นมาใหม่
วันนี้นะครับนะ
โดยที่ของเก่าผุพังเราก็สร้างขึ้นมาใหม่ทับของเก่า
วันนี้ไม่ทราบว่าจะเรียกขวัญนาคเนี่ยเรียก
ถือว่าเป็นมงคลนะคุณโยมนะเรียนเชิญเจริญพรจ้า
เรียกรวมที่นี่ใช่ไหม เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
สร้างบุญไว้บุญช่วยอำนวยโชค
นะเห็นวันก่อนเห็นผู้ใหญ่ว่าเรียกขวัญนะครับนะที่นี่รวมกัน
ทั้งทางโลกทางธรรมคำสั่งสอน ได้รับยศสรรเสริญเจริญพ
นะไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเด้อ
ร สุขถาวรบุญกุศลดลบันดาล
นะหรือว่าต่างคนต่างเรียกที่บ้านของตนเองนะครับนะก็ได
พระอาจารย์ก็จะใช้แต่กลอนนี่แหละเป็นหลักๆเพราะว่าการเป็นพระโคสกะมันต้องมีจุดของตัวเอง
้ นะครับนะเรียกที่บ้านของตนเองก็ได้นะ
ที่จะได้กล่าวสัมโมกถาหรือจะได้กล่าวชักชวนโยม
วันพุธนะเย็นนี้คืนนี้
เราต้องแต่ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะเดินสายทำบุญต่อเมื่อวานทำไปแล้วสองสามจุดพระอาจารย์ก็จะทำทุกจุดวันละจุดสองจุดคุณโยม
นะวัดชัยมงคลของเราไม่มีเจ้าอาวาสแล้วนะพวกเรา นะเย็นนี้นะ วัดชัยมงคลของเรานี่ไม่มีเจ้าอาวาสแล้ว
พระอาจารย์บอกโยมให้ทำบุญพระอาจารย์ก็ทำเหมือนกันโยมเพราะว่าถ้าโยมทำบุญทุกวันทุกวันโยมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวพระอาจารย์ขอแบ่งจากห้าเปอร์เซ็นต์
นะ เพราะเจ้าอาวาสองค์ที่สร้างโบสถ์หลังนี้เสร็จเนี่ยโดนชาวบ้านไล่หนีไปแล้ว
<laughs> โยมบอกว่าไม่ได้เจ้าค่ะเออไม่ได้เดี๋ยวไปทำเอาเองดีกว่าเออเราจะได้เต็มร้อยคุณโยมนะ
นะไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วยังไม่รู้กัน นะยังเอาสองขวดเลยนะ
อ่าตอนนี้พระอาจารย์ก็เลย อ่า
แม่ชมว่าน้ำอร่อยเย็นชื่นใจเอามาให้สองขวดเลย
อ่าวันนี้ก็นู้นโปรโมทไปทางยูทูบโอ้ญาติธรรมก็มาจากโคราชก็เยอะอยู่ครับว่า
ถ้าจะไม่ให้กินข้าวก็ให้กินแต่น้ำบอก
เขาดูเสร็จก็บอกเออมาจากที่พระอาจารย์พูดไปเขาก็ตามมากันก็หลายชุดหลายคณะอยู่
นะสงสัยจะได้กินแต่น้ำไม่เป็นไรเนาะ เออหรือว่าเป็นเป็นอึ่งว่าให้กินแต่น้ำเนี่ย
ก็ต้องอนุโมทนาพลังสื่อที่ช่วยให้เรา ได้บอกเป็นกระบอกเสียง
นะกินแต่น้ำเหมือนอึ่งอ่างนั่นแหละ
ให้ญาติธรรมตามตามจุดต่างๆทั่วประเทศได้เห็นว่าเออนี่แหละเขาเรียกว่าประโยชน์ของสื่อคุณโยม
นะ วัดเราไม่มีเจ้าอาวาสเลยเด้อนะจากคืนนี้ไปแล้วนี่
เราใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ถ้าเราใช้ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์มันก็จะทำให้เสียหาย
นะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไปเที่ยวทุกทิศหากันเลยกลางวัน
ถ้าเรามีสื่อเราใช้สื่อให้เป็นประโยชน์เป็นส่วนกลางเป็นกระบอกบุญ
นะหาไม่เจอ
อันนี้ว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญคุณโยมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจ้า
นะ เพราะโดนชาวบ้านเขา ไล่นะครับนะไปให้อยู่ใน
ญาติโยมที่เดินทางมาแล้วขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ของของเขาแล้ว
จะเดินทางไปเหนือล่องใต้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจะประกอบสัมมาอาชีพก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
นะไล่หนีไปได้ไกลเลยนะครับ นะเป็นการพูดแก้เคล็ด
โภคทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติกันทุกๆคนนะโยมขอให้
นะให้กับท่านพระครูวิชัยมงคลคุณของเรา
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
นะครับ เป็นการพูดนะครับนะแก้เคล็ดให้กับท่านพระครูเรา
สาธุนะเมตินะเมตินะ
นะแต่ท่านพระครูก็
เมติสาธุ
คืนนี้ก็จะออกจากวัดของเราจริงๆนะท่านออก